ช่อง Kitsguy จะเป็นช่องที่ช่วยเปิดมุมมองใหม่ที่แตกต่างของช่องข่าวรถยนต์อีกด้านหนึ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการสังเคราะห์ข้อมูลสำคัญ สามารถกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์คลิป และรวมถึงการตอบโต้สนทนาในใต้คลิปด้านล่างนี้ครับ
สิ่งที่ยังเคยเป็นจุดด้อยของนิสสันก็คือการพัฒนาขุมพลัง Hybrid ในยุคก่อนที่ยังไม่มีประสิทธิภาพที่ดีเพียงพอที่จะต่อกรกับเจ้าตลาด คือจะบอกว่าสมัยก่อนใครๆก็พัฒนารถ Hybrid สู้โตโยต้าได้ยาก แต่มาวันนี้ค่ายรถญี่ปุ่นเบอร์รองๆจากโตโยต้าก็สามารถพัฒนาระบบขับเคลื่อนลูกผสมให้มีประสิทธิภาพที่ดี และมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยที่ดีใกล้เคียงกับ Toyota Hybrid ได้แล้ว และในวันนี้นิสสันเปิดตัว All New X-Trail e-Power ในตลาดญี่ปุ่น พร้อมกลยุทธ์สุด shock ก็คือ มันเป็นรถขุมพลัง e-Power ล้วน ที่มีงานวิศวกรรมใหม่หมดจด แต่สามารถทำราคาจำหน่ายเทียบเคียงกับรุ่นเดิม และมีราคาเริ่มต้นต่ำกว่าเจ้าตลาดอย่าง Toyota RAV4 HEV ที่ญี่ปุ่น และราคาตัวขับ 4 ก็มีสเปคที่โดดเด่น แต่ราคาจำหน่ายก็เทียบเท่ากับเจ้าตลาดในญี่ปุ่น ไม่รู้ว่านิสสันในญี่ปุ่นและไทยเกิดอะไรขึ้น เพราะปกติแล้วฝั่งญี่ปุ่นจะไม่ค่อยตั้งราคา e-Power ในราคาที่เท่ากับคู่แข่งเลย แต่อันนี้คือราคาพอๆกัน แต่บางเกรดกลับมีสเปคที่ดีกว่าเยอะพอสมควร Nissan X-Trail e-Power ขับ 2 ล้อ ราคาเริ่มต้น 3,198,000 เยน เทียบกับ Toyota RAV4 HEV รุ่นเริ่มต้นขับ 2 3,374,000 เยน และ Nissan X-Trail e-Power e-Force 4Wheel Drive 3,479,000 บาท เป็นราคาเริ่มต้น ส่วน Toyota RAV4 HEV ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาเริ่มต้น 3,627,000 เยน ความฉลาดของนิสสันก็คือมีรุ่นล่างที่ราคาถูกกว่าคู่แข่ง แต่รุ่นท็อปติดตั้งออปชั่นอลังการในราคาที่แพงกว่าคู่แข่ง คือให้ลูกค้าเลือกเอาเองนะครับ และในที่สุดจุดด้อยของ Nissan e-Power ที่เคยติดตั้งลงในรถตู้ทรงสูงหรือ SUV แล้วมีผลลัพธ์ออกมาไม่ประหยัดน้ำมันสักเท่าไหร่ ก็ถูกแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าครั้งนี้อัปเกรดแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น และใช้เครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบ 1.5 ลิตรเทอร์โบ 142 แรงม้า ปั่นไฟฟ้าลงแบตเตอรี่แบบทันใจมากๆ อ้อ ลูกค้าก็ยังสบายใจด้วยที่ไม่ต้องเจอเกียร์ CVT และระบบตัดต่อกำลังกากๆที่ทำให้สาวกนิสสันในอดีตนั้นต้องถอดใจ พละกำลัง Nissan X-Trail e-Power รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อหน้า ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง 201 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 330 นิวตันเมตร มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ย 19.7 กิโลเมตรต่อลิตร ขณะที่ Toyota RAV4 HEV ขับ 2 ล้อ ประหยัดน้ำมันเฉลี่ย 21.4 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าห่างกันไม่มากนักถ้าเทียบกับขุมพลัง Hybrid ในสมัยก่อนที่ห่างชั้นกันเยอะมาก สำหรับ Nissan X-Trail e-Power e-Force 4-Wheel Drive มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว เพื่อขับเคลื่อนทั้งล้อหน้าและล้อหลัง พละกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าทั้ง 2 ตัวรวมกันได้มากถึง 335 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 545 นิวตันเมตร แต่มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ย 18.4 กิโลเมตรต่อลิตร ขณะที่ Toyota RAV4 HEV 4-Wheel Drive ให้พละกำลังรวมกัน 222 แรงม้า แต่มีความประหยัดน้ำมันเฉลี่ย 20.6 กิโลเมตรต่อลิตร นั่นหมายความว่าความแรงของ X-Trail ขับเคลื่อน 4 ล้อ จะแรงกว่า RAV4 ขับเคลื่อน 4 ล้อมาก ถึงแม้จะกินน้ำมันกว่าทางฝั่ง RAV4 ขับ 4 แค่ 2 กิโลเมตรต่อลิตร แต่ถ้าเทียบกับความแรงและแรงบิด มันก็น่าสนใจกว่าเยอะเลยนะครับ จะเห็นว่าไฮไลท์อยู่ที่ X-Trail e-Power e-Force ที่มีเลขแรงม้า 335 แรงม้า แต่มีราคาจำหน่ายที่พอกับเจ้าตลาด และความประหยัดน้ำมันก็ใกล้เคียงด้วย จากสเปคดังกล่าวก็ทำให้เราเท้าสะเอวมาว่าทำดีก็ทำดีได้นี่นา ทำไมไม่ทำตั้งนานล่ะหืม สำหรับตลาดเมืองไทยนั้น เราถูกยกเลิก plan ในปี 2020 จากท่านประธานสมัยคุณราเมศ ถ้าจะให้ X-Trail e-Power กลับ return ในไทยอีกรอบน่าจะยากมาก แต่อย่างน้อยนิสสันก็มีสัญญาณที่จะปรับปรุงโครงสร้างผลิตภัณฑ์ และราคาให้สามารถสู้คู่แข่งทั้งในประเทศไทยและญี่ปุ่นได้สักที จากเดิมที่ตั้งราคาแบบไม่แคร์ world เท่าไหร่ครับ